สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมเนาะคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะเล่ม 1 ของม.4 นะครับเนาะอยู่กันที่บทที่ 1 ครับเรื่องเซตนะครับผมอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 1.1 กไก่ครับหน้า 10 นะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่าจงบอกจำนวนสมาชิกของเซตครับเนาะจำนวนสมาชิกของเซตครับสังเกตครับมันจะมีคอมมาเป็นตัวแบ่งครับว่ามีกี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับ1 2 3 4นะครับมีสมาชิก 1 ตัวนะครับเนาะ มีตัวเดียวนะข้อ2นี่ครับดูข้อ 2 ข้อ 2คอมมาจะเป็นตัวแบ่งครับนี่มี 1 ตัว 2 3 4 5นะครับมีทั้งหมด 5 ตัวเนี่ยนะ นั่นแสดงสมาชิกข้อ 2 นี่มี 5 ตัว นี่ตัวนี้นะครับผม ต่อไปข้อ 3 ครับคอมมาจะเป็นตัวแบ่งเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7นะครับ ตัวนี้จะมี 7 ตัว จำนวนสมาชิกนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นเซตที่บอกเงื่อนไขมานะครับบอกว่า x เป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่างอะไรครับ10ถึง20อยู่ระหว่างนะครับถ้าเราเขียนเป็นเซตที่เป็นแจกแจงครับ ระหว่าง10ถึง20ก็จะมี11 12 13ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับ19ครับนี่ จะมีทั้งหมด9ตัวครับผมนี่นะตั้งแต่11ถึง19นะใช้คำว่าระหว่าง ข้อ5ครับ x ครับผม e เท่ากับ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าอะไรครับ0มีไหมไม่มีไม่มีก็ตอบตัวนี้ครับ ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้เซตว่างครับ นี่เซตว่างก็คือมีอะไรครับ มี0ตัว นี่แค่นั้นเองเนาะไม่มีนะครับ ต่อไปข้อ4ครับ ข้อ4เขาบอกให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นี่ครับ ตัวนี้ครับเขาจะเรียกสัญลักษณ์ตัวนี้ว่าสมาชิกครับมันเป็นเรื่องต่อไปที่เราจะได้เรียนเนาะ สมาชิกก็คือ อีก้อนเนี้ยอยู่ในนี้ไหม เนี่ยอีก้อนเนี้ยอยู่ในนี้ไหม อีเนี่ยอีตัวแบบเนี้ยปีกกาแล้วก็ตัว A เนี่ยอยู่ในก้อนนี้มีไหมไม่มีนะ มันเป็น A เฉยๆถ้าตัวนี้อยากให้มันถูกมันต้องเป็น A เป็นอยู่ในนี้ แบบนี้จะถูกเพราะว่า A มันอยู่ตรงนี้นี่ไง A แต่อีกก้อนนี้อยู่ไหมมีไหม มีอยู่ในนี้ไหมไม่มีนั้นแสดงว่าข้อนี้เป็นเท็จครับ นะไม่อยู่ในนั้นนะครับไม่ได้เป็นสมาชิกของ A ตัวนี้ครับ B กับ C ก้อนนี้อยู่ใน A ไหม ไม่อยู่นะครับมันเป็น B อยู่ C อยู่แต่มันไม่ได้มีปีกกาแบบนี้ครับไม่เป็นสมาชิกของ A แสดงว่าเป็นจริงครับ ขีดค่าคือไม่เป็นนะ เซตว่างอยู่ใน A ไหมเซตว่างไม่ครับเป็นเท็จครับผม เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องสมาชิกกับสับเซตอีกทีหนึ่งเนาะมันจะได้กระจ่างแจ้งจากตัวนี้ไปอีก นิดหนึ่งนะครับผมเนาะข้อ4นะครับ ต่อไปครับข้อ5ครับผมเขาบอกว่าเซตต่อไปนี้เซตใดเป็นเซตว่างครับ นะข้อใดต่อไปนี้เป็นข้อใดเป็นเซตว่าง โอ้ยอันนี้ไม่ได้ใส่บรรทัดมาให้นะครับข้อ5ไม่เป็นไรก็ได้นะตอบได้เลยนะครับ ข้อ1เป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็นตัวนี้ n x เป็นสมาชิกของ n n ก็คือจำนวนนับ 3 กับ 4 มีไหมไม่มีครับอันนี้เป็นเซตว่างครับ นี่ตอบแบบนี้ก็ได้เป็นเซตว่าง ข้อ2ครับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 3 แต่น้อยกว่า 10 เป็นจำนวนเฉพาะมีเลขอะไรบ้างที่มากกว่า 3 ก็จะมี 5 กับอะไรครับ กับ 7 ครับ ตัวนี้ก็ตอบว่าอะไรครับไม่ใช่เซตว่างครับ เนาะ ไม่เป็นแล้วกันนะครับไม่เป็น เซตว่าง นี่อันนี้ เป็นเซตว่างนะครับ เป็นเซตว่างตัวนี้ ต่อไปครับ ข้อ3 x เป็นสมาชิกของ n n ก็คือจำนวนนับที่ x ยกกำลัง2แล้วเท่ากับ1มี2ตัวก็คือแล้วมี1กับลบ1ถ้าเราเขียนลบ1แสดงว่าอะไรผิดนะลบ1ไม่ใช่จำนวนนับครับ มีแค่1ตัวเดียวถ้า1ตัวเดียวตอบไม่เป็นเซตว่างครับ ไม่เป็นเซตว่าง นี่ ข้อ3ครับ x เป็น สมาชิกของจำนวนนับครับโดยที่ x กำลัง2บวก3เนี่ย x บวก2เท่ากับ0เนี่ยตัวนี้เราต้องใช้ความรู้เรื่องเดิมก่อน ความรู้เรื่องเดิมตัวนี้ครูขอเนื้อที่นิดนึงแล้วกันมาตรงนี้นะตัวนี้เราจะต้อง แก้สมการก่อน ตัวนี้เราต้องแก้สมการก่อน นี่แก้ตัวนี้เราแยก2เล็บครับ ได้ไปอะไร x กับ x อันนี้เนื้อหาม.2 นะ2กับ1ใส่อะไรทั้งคู่ครับใส่บวกทั้งคู่ เราจะได้ x 2ค่าครับ x เป็นอะไร เป็นลบ2กับลบ1ครับนี่ นั้นแสดงว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนนับลบ2กับลบ1เป็นสมาชิกของจำนวนนับไหมไม่เป็นครับข้อ4เลยตอบว่า เป็นเซตว่างครับ ไม่มีจำนวนสมาชิกอยู่เพราะว่า x เนี่ยเป็นลบ2กับลบ1ครับ ไม่ใช่จำนวนนับ แต่มันจะไปใช้ตอบข้อ5ได้ เพราะ z มันคือจำนวนเต็มครับข้อนี้จะมีสมาชิก2ตัวก็คือลบ1กับลบ2นี่ข้อ5นะ ขโมยมาจากข้อ4ครับ นะอันนี้ก็แสดงว่า ไม่เป็นเซตว่างครับมีสมาชิก2ตัว ความหมายมันแยกกัน2ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้ n ก็คือจำนวนนับจำนวนนับคืออะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆแต่ลบ2กับลบ1ไม่ใช่จำนวนนับครับมันเลยไม่มีสมาชิกครับมันเลยกลายเป็นเซตว่างแต่ตัว z ตัวนี้คือจำนวนเต็มลบ1กับลบ2เป็นจำนวนเต็มลบครับ มีสมาชิกครับนี่ของข้อ5ครับเลยไม่เป็นเซตว่างตัวนี้เอง โอเคนะ ต่อไปข้อ6ครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเนาะของหน้า10นะครับเดี๋ยวเฉลยไปทีละหน้า เป็นเซตจำกัดกับเซตอนันต์ครับ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่จำนวนคู่มีเรื่อยๆครับแสดงว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นเซตอนันต์ครับ มันสามารถเขียนได้เรื่อยๆ1ถึง100มันรู้ที่จบครับแสดงว่าเป็นเซตจำกัดครับ n เป็นจำนวนนับ เขียนไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหม n เป็นจำนวนนับนี่เขียนไปเรื่อยๆ1ส่วน1 1ส่วน2 1ส่วนไปเรื่อยๆแสดงว่าอันนี้เป็นเซตอนันต์ครับ นี่เป็นเซตอนันต์ถ้าเราเขียนแบบแจกแจงมันก็จะได้แบบนี้1ส่วน1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4ไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันให้สัญลักษณ์บอกว่า n เป็นจำนวนนับนี่ไง แต่ข้อ4มันฟิกมาครับมันจำกัด มันบอกว่า n ต้องน้อยกว่าอะไร999แสดงว่าตัวแรกที่เริ่มจาก1 1ส่วน2 1ส่วน3ไปเรื่อยๆจะไปจบที่ n น้อยกว่า999ก็คือแสดงว่า n เป็น998ตัวนี้ มีที่สิ้นสุดแสดงว่าเป็นเซตจำกัดครับ เรารู้ตัวจบ รู้ตัวที่ มันจบครับ z เป็น x เป็น สมาชิกของ z z ก็คือจำนวนเต็มครับจำนวนเต็มมีบานตะไทยเลยครับที่3หารลงตัวแสดงว่าอันนี้เป็นเซตอนันต์ครับข้อ5เซตอนันต์ นี่มันไม่ได้ฟิกมา x เป็น สมาชิกของจำนวนเต็มครับ ที่ x น้อยกว่าอะไรครับ200ป่ะจำนวนเต็มเนี่ยมันน้อยกว่า200ก็จริงครับแต่น้อยกว่า200มันมีพวกเต็มลบอีกไง เต็มลบอีกเยอะแยะเลยครับนั้นแสดงว่านี้ก็จะเป็นเซตอนันต์ นะที่3หารลงนะครับตัวนี้นี่ไง เซตอนันต์เซตจำกัดแยกให้ออกเซตอนันต์คือไปหาได้เรื่อยๆเซตจำกัดก็คือจะมีตัวที่รู้ว่ามีกี่ตัวและจบที่ตัวที่เท่าไหร่นั่นเอง นะครับเนาะแบบฝึกหัดนี้ไม่ยากมากนะครับเนาะแบบฝึกหัดนะครับหน้า10นะครับของหนังสือสสวทนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าสนใจชีตสนใจไฟล์เฉลยสนใจอะไรสามารถติดต่อแอดไลน์มาได้นะครับผมเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ